สวยค่ะ มั่นใจมากรอบนี้ สวัสดีค่ะวินะคะ โชติรสพนิรามค่ะ ตอนแรกนะคะก็คือตัดสินใจมาทำจมูกที่คุณหมอปีนะด้วยการที่แบบชอบในไลฟ์สไตล์ของคุณหมออยู่แล้วอะค่ะ แล้วคุณหมอทำออกมาถามว่ารอบแรกสวยไหมสวยตรงใจมากค่ะ แต่ทีเนี้ยมีปัญหาเรื่องเป็นคนที่เป็นแผลหายยากค่ะ ทีเนี้ยตอนพอทำมาเสร็จปุ๊บอาจจะด้วย เหมือนเรามีปัญหาเกี่ยวกับการ sensitive กับอาหารนู่นนี่นั่นด้วยอะค่ะ ก็เลยทำให้แผลในรอบแรกอะค่ะ ปัญหาอยู่จุกจิกตามมานิดหน่อย แต่พอคุณหมอก็นัดติดตามผลใน1เดือน 2 เดือน 3 เดือนจนมาครบ 6 เดือนนะคะ แล้วทีเนี้ยในส่วนของแผลมันไม่ดี คุณหมอก็เลยให้เราเลือกตอนนั้นตัดสินใจว่าจะแก้เลยไหม ซึ่งมี2 choice ให้เลือก 1 ก็คือถอดพัก 2 ก็คือถอดแล้วใส่เลยสวยเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือกในส่วนของการว่าถอดแล้วใส่เลย พอทำมาเสร็จรู้สึกว่าแบบเหมือนเรามีประสบการณ์ในส่วนของการดูแลแผลการอะไรแล้วอะค่ะ แล้วทีเนี้ยรอบนี้ก็เลยแผลอะค่ะ มันดีขึ้นไวมาก ตอนมาตัดไหมนี่ก็คือไหมลอยเลยก็คือแผลดีมากค่ะ อาจจะเป็นประสบการณ์ในครั้งแรกที่เราเหมือนเคยดูแลแผลไม่ดี แล้วก็เซนซิทีฟในส่วนของอาหารอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ระวังมากขึ้นค่ะ และรอบนี้มาแก้ใหม่สวยปังมากค่ะ รอบนี้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็คือเหมือนเรา ตัดสินใจมาทำกับคุณหมอตั้งแต่รอบแรกก็คือได้จ่ายไปตั้งแต่รอบแรกแต่รอบ2สำหรับเคสแก้คุณหมอดูแลให้ฟรีตลอดรายการเลยค่ะ ที่ชอบหลักๆเลยก็คือประทับใจในส่วนของงานบริการนะคะ ที่นี่ดูแลให้แบบดีมาก แล้วก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาที่นี่แนะนำเลยบริการหลังการขายคือดีมากค่ะ สวยค่ะ มั่นใจมากรอบนี้